สวัสดีครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ เรามีจุดหมายที่เกาะช้างนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายที่ คุยกันไว้นานแล้วว่าจะไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับ จน มารอบนี้นะครับ ได้จังหวะเหมาะๆพอดีก็เลยชวนกันไป ที่เกาะช้างนะครับ กับสมาชิกเก่าๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วจะมีคุณต้นกับพี่อาร์ตไปด้วยนะครับ ซึ่งมอไซค์ที่จะไปจริงๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 คัน แต่ปรากฏว่าก่อน วันเดินทาง 1 วันนะครับ ก็คุณต้นเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ เลยไม่ได้ไป แล้วก็พี่อาร์ตอยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิด ก็รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็เลยไม่ไป สุดท้ายก็เลยเหลือแค่ ผม พี่ฮาว พี่โอม แล้วก็พี่ตินะครับ ซึ่งพี่ฮาวเนี่ยก็ เอารถกระบะไป เพราะว่ามอไซค์เนี่ยขายไปแล้วนะครับ เจ้าโบ950 ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ขับกระบะแทน แล้วก็พี่โอมกับพี่ติยังขี่มอไซค์อยู่ พี่โอมแต่ก่อนนะครับ ถ้าเราดูในคลิป แม่ฮ่องสอนนะครับ พี่โอมจะขี่ CBR 650 นะครับ ก็เปลี่ยนมาขี่ C 400 นะครับ BMW C 400 นะครับ CC จริงๆมัน 350 นะครับ แต่ว่ารุ่นมัน 400 ส่วนพี่ติก็เป็น Z 300 เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปด้วยกันทุกคลิปนะครับ ไม่มีปัญหาว่า คันนี้ CC เยอะ คันนี้ CC น้อยแล้วมันจะไม่ทันกัน จริงๆนะ มันขึ้นอยู่กับกลุ่มที่ขี่นะครับ อย่างผมขี่เนี่ยใช้ความเร็วประมาณสัก 120 130 นะครับ สูงสุดก็ 140 ส่วนมากก็ยืนพื้นประมาณ 100 เท่านั้นแหละครับ 100 ถึง 120 นะครับ มันก็ทันกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางนะครับ วันแรกก็เจอ อุปสรรคเลยนะครับ ตอนเช้าออกจากวังสะพุง อากาศดีมาก อุณหภูมิอยู่ที่ 20 กว่าองศา แต่พอไปถึงชุมแพนะครับ ออกจากวังสะพุงไปได้ 100 กิโล ฝนเริ่มตก จากนั้นก็ตกยาวตลอดทางนะครับ จนถึงอรัญญประเทศ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปตท.ชุมแพนะครับ วันนี้เราก็จะไปที่ อรัญญประเทศนะครับ เจอฝนที่ชุมแพนะครับ รถก็เละเลย ก็กระเป๋าก็เปื้อนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักนะครับ ตัวนี้มันเป็น ดีหน่อยที่มันกันน้ำนะครับ ตัวนี้ มันเป็นผ้ากันน้ำข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ชุดกันฝนแล้วก็ไปต่อนะฮะ
หลังจากออกจากชุมแพนะครับ ระยะทางที่เหลือก็ประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับ ฝนก็ตกลงมาตลอดทางนะครับ จนเราวิ่งเลยนางรองไปนะครับ จะข้ามไปยังจังหวัดสระแก้วนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงถนน2เลนนะครับ แล้วก็เป็นภูเขาคดเคี้ยว รถบรรทุกคว่ำขวางถนนอยู่ แล้วก็เสียเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็มาถึงค่ำพอดี
สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางนะครับ ก็เมื่อวานขี่มาถึงชุมแพปุ๊บฝนตกนะครับ จากนั้นก็ตกยาวมาถึงอรัญญประเทศนะครับ เมื่อวานก็ขับมาประมาณ 500 กว่าโล ก็เลยไม่ได้แวะถ่ายที่ไหนเลยนะครับ ส่วนของเนี่ยก็บางส่วนก็เปียก บางคนอาจจะเห็นแล้วว่าผมซื้อปี๊บจีนมานะครับ แล้วทีนี้มันมีปัญหาน้ำซึมเข้าใต้ปี๊บครับ เสื้อผ้าบางส่วนก็เลยเปียก วันนี้ก็เลยเอามาตากกันให้มันแห้งนะครับ แต่มันก็ไม่แห้งหรอก เดี๋ยวเรา เก็บบางส่วนนะครับ ใส่ กระเป๋า แต่ในกระเป๋าผมไม่เปียกนะ แต่ว่าในปี๊บเปียก เหมือนเราขี่เข้าพายุ แล้วก็ขี่ตามมันมาเรื่อยๆนะครับ พายุมันจะเคลื่อนลงไปทางตะวันออก <laughs> แล้วก็ขี่ตามมันมา จนมาถึง อรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้ว มันก็ยังตกอยู่นะครับ ก็เลยเอาไดร์มาเป่ารองเท้าเป่าอะไรให้มันแห้งนะฮะ ก็นี่ครับ เอาไดร์เป่าผมเป่าก็ไม่แห้งดีเท่าไหร่ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับ อาบน้ำแล้วก็ออกไปทานมื้อเช้านะครับ แล้วก็เดินทางต่อไม่รู้ว่าสภาพอากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะ เพราะว่า จากที่ดูพยากรณ์อากาศคือวันที่2ที่3ฝนจะตกภาคอีสาน แต่ว่าตากมันอยู่ทางตะวันออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็เป็นอาหารเช้าของลาวิลล่า อรัญญประเทศนะครับ ก็เป็น จริงๆมันเลือกได้หลายอย่างนะครับ ผมเลือกเป็นเบรคฟาสต์กับน้ำส้ม ก็จริงๆนะมันมีที่นั่งกินข้างนอกนะครับ แต่ว่า พอดีเคลียร์ของไม่เสร็จนะฮะเขาก็เลยเอามาเสิร์ฟที่ห้องเลย ที่พักนะครับลาวิลล่า เดี๋ยวพามาดูรถนะฮะ สภาพเป็นไงบ้างพี่เตะ
ไอ้โป้งอันนั้นมันเข้าไหม
มีอัน
เข้าครับ
กันน้ำไหม
อันนี้กันน้ำ
กันน้ำเอาไว้ข้างหลัง
แต่ต้องตั้งขึ้นพี่ กันน้ำแต่ต้องตั้งขึ้น
อันนี้ไม่กัน
ค่ะ
นี่ไม่กัน
การ์ดเปียกไหม
ชื้นๆ
ชื้น
ชื้นๆไว้หลังก็ได้ถ้าชื้น
เดี๋ยวใส่ไป2 ชั่วโมงก็แห้งพี่ฟ้าอย่างนี้หรอ
มันทนกางเกงกะนี่แหละ
กางเกงใส่ไป2 ชั่วโมงก็แห้ง
ซันมันดีนะมาสองตัว
เมื่อวาน
มีอะไรให้มากกับความเละไหมครับ
ยางมาต่อยรถใหม่ๆเลยอันนี้ติดถังน้ำมัน
พังเลยอู้
เละเทะรองเท้าเปียกใช่ไหม
ไม่เหลือสภาพเลยตอนนี้
เละครับแล้วก็ ยางมาต่อยติดเพียบเลยนะ
ดูตรงนี้ก็ยังเข้าเลยซอกเนี้ย
มันไปทุกซอกอ่ะ
ไม่เป็นไรคนบางคนปิดเทอมอยู่กับรถนี่แหละทั้งเทอมเลย เทอมเนี้ย
ล้าง
อ๋อเงิน
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับ ทางไปจันทบุรี ถ้าดูในคลิปทริปจันทร์กับคุณต้นนะฮะ ก็คือเส้นเดียวกันเลย ข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยมากนะฮะ อากาศเย็นๆนะครับ เพราะว่าเมื่อวานพายุ ปั๊มน้ำมันไม่ค่อยมี แล้วก็มันไม่ใช่เส้นนี้นะ เส้นที่เราวิ่งคือเส้นนี้ เส้นลาดยางนะครับ เดี๋ยวเราจะ หาปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันก่อนข้ามไปเกาะช้าง คาดว่าจะข้ามสักประมาณบ่ายโมงน่าจะถึงนะ
จากนั้นนะครับเราก็เดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าไปยังจังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าจังหวัด จันทบุรีนะครับ จะมีทางลัด ไปที่จังหวัดตากก่อน ซึ่งผมว่า ทางลัดเนี่ย กับทางหลักเวลาพอๆกันนะครับ เราก็แวะเติมน้ำมันเป็นปั๊มเล็กๆนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันนะครับ จะมีก็คือปั๊ม PT ขนาดเล็กๆเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งออกถนนหลักนะครับ จากสระแก้วไปที่จันทบุรีนะครับ ก็ทางดีเลยล่ะนะครับ ก็ทำความเร็วได้กับสภาพอากาศที่ หลังจากพายุนะครับ อุณหภูมิก็ไม่สูงมากนะครับ ไม่นานเราก็มาถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ ก็จ่ายตังค่ารถ 80 บาท ค่าคน 80 บาทนะครับ แล้วก็ไปรอ ขึ้นเรือนะครับ ที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือนะครับกำลังจะข้ามไปเกาะช้างนะครับ จะไปอ่าวธรรมชาตินะฮะก็รอพี่ฮาวนะครับ เพราะว่าวันนี้ เรามากันมอไซค์3คัน แล้วก็กระบะ1คันนะครับ ของผมก็เอาขึ้นกระบะ เกือบหมดนะฮะก็เหลือนิดหน่อย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเกาะช้างครับ
เมื่อก่อนน่ะ มันเป็นเกาะ <laughs> กำลังจะเฮ้ยไม่ช่วยกันเลยเหรอ เคยมีคนเนี่ยมีเกาะบนเกาะช้างเยอะ แล้วก็นั่งเขามีเที่ยวมีเที่ยวเลยแหละแต่เมื่อก่อนยังไม่ได้ชื่อว่าเกาะช้าง
อ๋อ ครับ มันชื่อเกาะอะไร
มีคนตกไง
อ๋อ
ตกไงนั่งช้างก็ตกไง
อ๋อ
เจ้าหน้าที่บอกเกาะช้างเกาะช้างเดี๋ยวตกมาโอ้เป็นฝรั่งด้วยโอ้เกาะช้างเกาะช้าง
เกาะช้างเกาะช้าง
แมนแท้ เก็ตอยู่น้องพอ
อันนี้อยู่สุรินทร์หรืออยู่ตราดวะนี่เกาะช้าง
ถ้าใครรำคาญไปดูช่องอื่นได้นะ
หลังจากสมาชิกในทริปครบแล้วนะครับ เราก็ลงเรือนะครับ แล้วก็ออกเดินทางข้ามไปยังเกาะช้างนะครับ รถก็จะเต็มแบบนี้ทุกรอบนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มอไซค์ถ้าไม่ขึ้นก่อนก็จะขึ้น ทีหลังนะครับ พอถึงเกาะช้างนะครับ เราลงจากเรือเฟอร์รี่นะครับ ก็จะเจอทางแยก ให้ไปซ้ายหรือขวานะครับ ส่วนมากโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ เราก็ออก เดินทางไปยังรีสอร์ทก่อนเลยนะครับ เพื่อเอาของลงนะครับ ของที่เปียกก็จะได้เอามาตากให้มันแห้งนะครับ ก็ถนนข้างบนเกาะก็จะประมาณนี้นะครับ กว้างบ้างแคบบ้าง แล้วก็ค่อนข้างชันนะครับ ถ้าใครเคยไป น่านมาผมว่าเกาะช้างเนี่ย แคบและชัน พอๆกันเลยนะครับ แต่จะมีบางช่วงที่เกาะช้าง มันแคบกว่านะครับ ความชันพอๆกันมันแค่แต่ว่ามันมีความแคบมากกว่านะครับ บนเกาะก็มีปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า ลืมเติมน้ำมันมานะครับ แต่ก็จะแพงกว่า บนแผ่นดินประมาณ 2 บาทนะครับ ต่อลิตรนะครับ พอเข้ามาฝั่งขวาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเจอโรงแรมรีสอร์ทเยอะเลยนะครับ ที่ผมไปพักก็คือคลองพร้าวรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ท ติดทะเลนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร อยู่ข้างในก็คือเราอยู่ในนี้โดยที่ไม่ออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักที่คลองพร้าวรีสอร์ทเกาะช้างแล้วนะครับ หลังจากนั่งเรือข้ามมาประมาณ 40 นาทีนะฮะ ห้องพัก ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะพันกว่าบาท แต่ว่า ดีมากครับ ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าก็ ถือว่า ครบอยู่นะครับ มี เสื้อคลุมอาบน้ำก็มีนะครับ มีร่ม มีรองเท้าแตะ มีรองเท้าใส่ในห้อง แล้วก็ที่สำคัญคือ มันติดทะเลอย่างเงี้ยครับเดินลงไปเล่นนิดเดียวนะ อันนี้เป็นเลนวายมันกว้างหน่อยนะฮะ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็น เตียง นะครับริมทะเล เข้าไปนั่งได้นะฮะลงไปนั่งได้มีบันไดลงไปจากหน้าห้องก็ลงไปนิดเดียวนะถึงทะเลเลยนะครับ ฝั่งนี้จะมีต้นไม้บังนะครับแต่ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะโล่งเห็นทะเลเลยแต่ว่าช่วงตอนเย็นก็อาจจะมี แสงแดดนะฮะส่องห้องหน่อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องนะครับ ติด หาดนะครับหาดส่วนตัวราคารู้สึกจะประมาณ พันนิดๆนะครับผมจำไม่ได้ว่าพันเท่าไหร่ แล้วก็ห้องน้ำ เป็นแบบนี้นะครับ อาบน้ำอยู่ฝั่ง ทางนี้
เล่น
ครับพี่เฮาถอดเกงอะไรอยู่นี่ฮะ
ครับ
เว้นก่อนนี่
เอ้ยใจเย็น
นี่
พูดสาธารณชนเยอะ ป่าชายเลนก็ต้องไปแถวบางขุนเทียน
อันนี้น่าจะลงมาหาด เลยไก่แบ้ตอนนี้ผมอยู่ที่จุด
จุดดำน้ำขึ้นตรงนี้นะ
อะไรนะจุดหมู่บ้านชาวประมงบางเบ้า
ชาวประมงบาง บางเบ้า
นะครับ ก็มันมีประภาคารใช่ไหมฮะ
มีแล้วมีของที่ระลึก
ทางนู้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีของที่ระลึกก็
เนี่ยดำน้ำ
ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ย
พูดถึงแฟนนี่
มาทะเลอ่ะไม่ใช่มาก่อนนะ มันจะเป็นพวกนี้พวกหอย เอาเลย
Please open the can for me please เปิดสิ มือไม่ว่างโอ้ย เร็วๆ
And I've let that smile find its way back in.
ตอนนี้เราก็จะไปดูประภาคารนะฮะของเกาะช้าง เดี๋ยวไปดูว่าจะเหมือนประภาคารคุณต้นที่ แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีหรือเปล่านะฮะ แถวนี้ก็มีเรือ เยอะเลยนะครับเป็นเรือ มันเขียนว่า ทัวร์น่าจะเกี่ยวกับดำน้ำหรืออะไรนะข้างหลัง ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงประภาคารแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า มันอยู่ฝั่งไหนของเกาะช้างนะ ขี่มาถ้าขึ้นท่าเรือเฟอร์รี่ อ่าวธรรมชาติมาก็ขึ้นออกทางขวานะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะถึง
Please take this pain away. Lord, give me strength to help me rise again, so I can finally leave the past, the person behind the mask. We've been on this merry-go-round so long, so many times that I Lost. And all I can do is
ตอนนี้ผมก็อยู่จุดชมวิวอะไรนะครับพี่
ไก่แบ้ครับ
ไก่แบ้นะครับ
แล้วไก่อยู่ไหนครับ
ไก่แบ้มันคือไก่อะไรครับ
มันเป็นญาติสายพันธุ์หนึ่งของไก่แจ้
อ๋อไก่แจ้มาจากไก่แจ้
แจ้แจ้แจ้ที่ร้อง
อ๋อ
อะไรนะโอ้ยโอ้ย เราแจ้ดนุพล
ไก่
ไก่แบ้
ไก่แบ้มาจากไก่แจ้ใช่ไหมฮะ มันเกิดจากการเรียกเพี้ยนหรือเปล่าใช่ไหม
เปลี่ยนช่องทันนะครับเปลี่ยนช่องได้นะครับถ้าดูอยู่ได้เปลี่ยนช่องได้เลยนะตอนนี้
ไก่ ไก่แจ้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 
แบ้แบ้แบ้
แบ้แบ้ ไม่มีสาระนะอันนี้
Lord, give me strength to help me rise again, so I can finally leave the past, the person behind the mask. Yeah, you say you love me. Well, you sure have a funny way of showing love. 'Cause love's not supposed to hurt like your love does. I pray to God, please take this pain away. Lord, give me strength to help me rise again, so I can finally leave the past, the person behind the mask. The person behind the mask.
วันนี้ผมก็อยู่ที่
แล้วมันเกิดเอพอดีวันที่
ร้านอาหารของ
4วันที่7
คลองพร้าวรีสอร์ทนะฮะก็สั่งอาหารแล้วก็ดู ควงกระบองไฟด้วยขอบคุณครับ วัน
ไม่มาสเปรย์มาเว้ย
อาทิตย์ถึงพฤหัสนะครับกระบองไฟก็จะควงประมาณทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์นะครับก็จะประมาณ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
สองทุ่มห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดไม่งั้นก็ สองทุ่มครึ่ง นะฮะมาลองดูอาหารที่นี่นะครับว่า จะเป็นยังไงแต่ว่าคนก็เยอะนะครับถือว่าเยอะเพราะว่า ร้านก็น่าจะเป็น แบบ ร้านที่มีชื่อของเกาะช้างนะฮะที่ใคร สวัสดีเช้าวันที่
สุดไปเลย
3นะครับ ตอนนี้ก็กินเป็นบุฟเฟ่ ของ ที่พักที่นี่นะครับ ก็อาหารเยอะอยู่นะครับ มีหลายอย่างเลย
เอากระโปรงจุ่มลงในข้าวต้ม
เอาหน้า
ไม่พังเพราะนี้เปล่า กระดูกหมาพี่เนี่ย
หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จนะครับ เราก็ไปที่สระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นสระที่ติดทะเลเลยนะครับ ก็สามารถลงไปเล่นทะเลแล้วก็ กลับขึ้นมาเล่นบนสระได้นะครับสระไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะครับ เหมือนกับสระส่วนตัวเลยนะครับ มีน้ำตกแล้วก็ข้างบนน้ำตกจะเป็น อ่างเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนอ่างสำหรับนั่งแช่นะครับ ก็ บรรยากาศดีครับกลางวันก็แดดร้อนหน่อยนะฮะ หลังจากที่เราลงสระเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เปลี่ยนไปพายเรือต่อนะครับ แดดร้อนๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เรากำลังจะลง คายัก นะครับ
เราจะขยายตั้งแต่เกาะเสม็ดนะครับไปถึงภูเก็ตกันวันนี้
ไปถึงภูเก็ตเนาะ อ้อมออกมาเลยเลย
ต้องเจอมุกเกาะพิติครับ
<laughs> เกาะช้าง
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับโอ้หนักเลยเนาะ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย ขอบคุณครับพอดีเลยจ้า เนี่ยเลยวะ
เลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไก่อย่างวะแค่นี้
โอ้
แต่ข้างนอกคลื่นจะหยุดไป ไม่มีคลื่นมาเลย
ว่ายมาพี่ พี่มายัง
ว่ายมาเฮ้ย
คนไทยว่าไง
เหนื่อยแล้ว แขนลอย
อะไรนะ
ไปคลองพร้าวเลย
ไปไหม ไปไหมล่ะ
ขากลับนี่แขนลอยเลยนะ
มันพายสองคนเลยมันพายพร้อมกันได้
ไปแล้ว
พี่ไม่ต้อง
เฮ้ยทำไมหัวมันหมุนวะ
พี่เอาตีนจุ่มน้ำไหม
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นลำนั้นอ่ะ
ไปนู่นไง
หมุนไปหมุนมา
กูนึกว่าอยู่เวนิสไอ้สัตว์
โกโปรกูไม่ติดแล้วเนี่ย
ซื้อใหม่ดิ
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้ว ไม่แล้ว ดูสิ คนพายแขนลอย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกำลังทานมื้อเที่ยงนะฮะ แต่ว่าราคาก็ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้แพง
เมื่อเช้ากินคอนเฟกกับนะไอ้นมแค่นั้น
ไม่กินอะไรเลยนะ
ไม่ใช่ไก่
กินไก่
ใช้คำว่าดมดีกว่า
หลังจากกินมื้อเที่ยงเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่รีสอร์ทนะครับ แล้วก็ข้างๆรีสอร์ทนะครับ ก็จะมี ร้านกาแฟนะครับ ก็ไปนั่งเล่นอยู่สักพักนะครับ จากนั้นบ่ายๆอากาศร้อนก็ขึ้นไปนอนนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง พอแดดเริ่มอ่อนก็ออกมา นั่งเล่นริมทะเลนะครับ ก็เป็นหาดส่วนตัวนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ ข้างในรีสอร์ทก็จะเป็นคลองนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะต่อจากคลองพร้าวนะครับ น้ำข้างในน่าจะเป็นน้ำจืดนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีคลองเข้าไปนะครับ ตรงนั้นคือเรียกว่าคลองพร้าวนะครับ แต่ว่า พายเรือเข้าไปพายไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน้ำมัน ไหลออกมาทะเลนะฮะ พายทวนน้ำ จากนั้นก็เล่นน้ำกันนะครับ ช่วงเย็นๆลงทะเลนะครับ บรรยากาศชิลมากครับ แล้วก็คนไม่เยอะมากนะฮะ บรรยากาศ ดีมากๆครับ ใครไปก็ ที่พัก ถือว่าโอเคนะครับ กับราคา1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ โอเคไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ เช้าวันที่ 4 นะครับ เราก็เดินทางออกจากที่พักนะครับคลองพร้าวรีสอร์ทนะครับ ไปที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับ ก็ย้อนกลับมา ในเส้นทางเดิมนะครับ ย้อนกลับไป ถ้าออกจากท่าเรือมันจะไปฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ย้อนกลับไปวนกลับไปนะครับ ทางก็ค่อนข้างแคบหน่อยนะฮะพอมาถึงท่าเรือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งเกาะช้างมันจะมีจุด ให้ขึ้นเรือ2ฝั่งเหมือนกับ ฝั่งแผ่นดินเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานี้จะยื่นออกไปทางทะเลหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ที่เรือกำลังเทียบท่านะครับ ก็จะอยู่ชิดฝั่งมากกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็ออกเลยนะครับ เวลาก็ไม่ได้ฟิกแน่นอนนะครับ พอลงเรือปุ๊บเขาก็จะจัดให้เราจอดแบบ อาจจะเบียดเบียดหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการปริมาณรถให้ มันเข้าได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ balance ของเรือต้อง เท่ากันทุกฝั่งนะครับ จากนั้นเวลาไม่นานนะครับ เราก็ ออกเรือมานะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 40-50 นาทีก็จะถึงฝั่งนะครับ บนเรือก็จะมีของขายอย่างนี้นะครับ เป็นขนมเป็นน้ำอะไรนะครับ คนไม่ได้เยอะมากที่นั่งก็ ว่างๆเหลือๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ สุดท้ายของทริปนี้นะครับ ที่จะได้เห็นทะเลนะครับ ก็อาจจะมีทริปหน้าต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ